ก่อนถึงคิวประหาร อาชญนิยายจากปลายปากกาของเปี๊ยก วิสุทธิ์กษัตริย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไม้หน้าสามจะเล่าให้ฟัง ตะวันลอนใกล้อำลาขอบกำแพงปูนมหึมา และชาวมหันตโทษบางขวางลงไปทุกขณะ นกพิราบสีขาวสีเทา หรือพวกที่หลากสีสันต่างๆ เกาะอยู่ตามชายคาตึกขัง อีกาสีดำร้องอยู่บนกิ่งจามจุรี แน่นดำพรืด เดรัจฉานชาติยังประดับโลก ประเทืองอารมณ์ บรรเทาความตึงเครียดในสมองผม ไม่ให้เสียสติก่อนถูกส่งเข้าหลักประหาร ตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แม้มองไม่เห็นสถานที่ประหาร แต่ตามสัญชาตญาณจากการคาดคะเน ผมสามารถรู้ได้ว่าวันนี้ต้องมีการประหารนักโทษประหาร เริ่มตั้งแต่แผนกสูทกรรมเร่งทำอาหารมื้อเย็นให้เสร็จก่อนกำหนด เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็นำใส่ถังเหล็กไปตั้งเรียงราย รอให้แต่ละแผนกมาเข็นเอาไป การประหารนักโทษทุกครั้ง ฝ่ายโรงเลี้ยงจะทราบก่อนทุกครั้ง เนื่องจากทางเรือนจำจะเร่งให้จัดทำอาหารมื้อเย็นโดยด่วน แผนกสูทกรรมเรือนจำบางขวาง จึงเป็นที่เฝ้าสังเกตการณ์ของทุกแดน นักโทษที่โดนศาลตัดสินประหารชีวิต ต่างมีชีวิตจิตใจเหมือนคนครึ่งชีวิต ไม่ยินดียินร้ายอะไร ตั้งใจคอยเงี่ยหูฟังทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษ หรือไม่ก็ประหาร ใครมีเบื้องหลังความลับอะไร ลึกซึ้งปานใด พวกเราต่างขันไขสู่กันฟัง แม้รู้ว่าชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่วัน แต่พวกเราก็พิถีพิถันทำความสะอาดเนื้อตัว เสื้อผ้าอาภรณ์ หวีผมปะแป้ง ไม่ปรารถนาสิ่งใดๆ ณ เวลานั้น เมื่อมองตะวันลอยลับกำแพงลาลับโลก เวลานั้นเหลือสั้นนัก สั้นถึงขนาดไม่รู้ลมหายใจของตัวเองว่าจะหยุดลงเมื่อไร เมื่อวันนี้มีการประหาร นักโทษประหารจะถูกให้ขึ้นตึกนอนทุกคน แดนประหารนักโทษในเขต 200 ไร่ ประหนึ่งได้รับรู้การประหารนั้นเช่นกัน สายลมกรรโชก กิ่งไม้ทุกต้นโบกสะบัด กิ่งก้านใบสั่นไหว แต่ไม่มีเสียงร้องของอีกา มันเงียบสงัดวังเวง นอกจากเสียงโซ่ตรวนกับเสียงถอนลมหายใจ บางคนนั่งบ้าง นอนบ้าง อ่านหนังสือบ้าง ยืนออกันอยู่หน้าห้อง มองกลุ่มผู้คุมที่จะขึ้นไปเปิดห้องบ้าง บางคนก็นั่งลุ้นรอผู้ถูกเรียกชื่อที่มีคำสั่งประหารด้วยใจสลดหดหู่ ประตูเหล็กขนาดใหญ่ถูกเปิดดังกราว ทุกคนภายในห้องต่างมองตากัน อีกหลายๆคนหลายๆห้องคงมีอาการไม่ต่างจากห้องผม ฝีเท้าของผู้คุมหลายคนดังก้องตึก เฝ้าเพียรถามตัวเองทุกครั้งที่มีการประหารคือห้องไหนใครวะหรือว่าห้องผมแล้วเป็นใครล่ะ เป็นเช่นนี้เสมอมาเพราะไม่รู้ว่าวันใดจะเป็นวันของตัวเองบ้าง ซึ่งแน่นอนต้องมีเข้าสักวัน เสียงกลุ่มเจ้าหน้าที่เดินผ่านห้องอื่นๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วมาหยุดตรงหน้าห้องผม สายตาของเจ้าหน้าที่มองหน้าพวกเราทีละคนพลางไขกุญแจห้องเปิด มีเสียงหนึ่งของคนในห้องร้องถามขึ้นผมใช่ไหม อีกคนถามตามใครครับเสียงร้องเรียกของผู้คุมประดุจเสียงมัจจุราชเปียกกีวี เจ้าของชื่อผุดลุกขึ้นนั่งใบหน้าขาวซีดในฉับพลัน สมุนมือดีของเสือขาวขยับตัวลุกไม่ขึ้นเอาดื้อๆเพื่อนในห้อง 3-4 คนรวมทั้งผมล้วนมีอาการไม่ต่างกัน ในที่สุดวันที่ต้องจากราก็มาถึงห้องของเรา เจ้าหน้าที่เข้ามาประคองเขาลุกขึ้นปากก็พร่ำบอกให้กำลังใจเปียกไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกแข็งใจไปฟังพระท่านให้ศีลให้พรเถอะ เขาหันกลับมามองพวกเราที่เหลือในห้องในตาคล้ายอยากจะกล่าวถ้อยคำอำราบางประโยคหากแต่ปากมันขยับยากเย็นนัก เปียกกีวีสมุนร้ายของเสือขาวรากโซ่ตรวนดังกิ้งกร้างจากไป ยิ่งห่างเสียงตรวนก็ยิ่งแว่วดังเรือนลาง ครึ่งชั่วโมงต่อมาท้องฟ้าตอนนี้มืดมนหม่นหมองพวกเราสี่คนที่เหลือพร้อมใจกันหันหน้าเข้าหาหิ้งพระเป็นแผ่นภาพของพระพุทธโสธรจุดธูปแบ่งกันคนละดอกเสียงกัปนาตอันทรงอำนาจของปืนแบ็กมันบางขวางแผดคำรามเป็นชุดๆติดกัน มือที่ยังประคองธูปอยู่สั่นละลิกเสียงร้องของอีกาดังละงมด้วยความตื่นตระหนกตกใจ ป่านนี้หลายพันชีวิตในกำแพงสูงทะมึนคงได้รับรู้การเสียสมาชิกไปอีกหนึ่งคนแล้ว ผมกลับมายังที่นอนก้มลงกราบพระคุณบิดามารดาเอนกายลงนอนมือพาดที่หน้าผากนึกหวนคำนึงถึงการมาสู่แดนมหันตโทษของตัวเองอย่างคับแค้นใจในโชคชะตา ครอบครัวของผมพื้นเพเป็นคนจังหวัดระยอง นอกจากพ่อแม่ผมยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคนชื่อพี่ชด รวมทั้งหมด4ชีวิตแต่แม่ผมเสียชีวิตเมื่อตอนผมย่างเข้าใกล้เบญจเพส ดังนั้น3ชีวิตที่เหลือจึงช่วยกันสร้างฐานะทุ่มเทหยาดเหงื่อให้กับพืชสวนทุเรียนเงาะของเรา ฐานะทางครอบครัวเราถือว่าอยู่ในขั้นมีหน้ามีตาในตำบลเลยทีเดียว รายได้ของพืชผลแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทเมื่อฟ้าฝนดินดีก็เหยียบครึ่งล้าน เมื่อมีกันอยู่3คนพ่อจึงขอเมียให้พี่ชด แล้วพ่อก็บอกผมว่าไอ้เชิงให้เลยเบญจเพสเสียก่อนพ่อจะแต่งเมียให้เองขายเงาะทุเรียนปีนี้แล้วพ่อจะแบ่งที่ให้พวกเองทำมาหากินด้วย หลายเดือนต่อมาพ่อไปที่กรมที่ดินเพื่อดำเนินการรังวัดที่ ขณะนั้นทุเรียนกับเงาะกำลังติดลูกพี่ชดและผมกับลูกจ้างอีก2คนจำเป็นต้องผลัดกันออกไปเฝ้าสวนคอยป้องกันขโมยเข้ามาตัดทุเรียนโดยหมุนเวียนกันคนละคืน คืนนี้เป็นคืนแรมเดือนมืดอากาศเย็นจนผมรู้สึกหนาวสั่นเริ่มจับไข้ตัวร้อนปวดหัวขนาดหนักแต่เป็นเวรที่ผมต้องออกไปเฝ้าสวน พ่อเห็นผมเริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นจึงให้คนสวนไปตามพี่ชดที่วัดให้ไปเฝ้าสวนแทนผมคืนหนึ่งก่อน ผมนอนไม่ค่อยหลับเนื่องจากพิษของอาการไข้ที่เริ่มหนักขึ้นทุกขณะ กระทั่งเกือบ5 ทุ่มท่ามกลางความเงียบสงัดปรากฏเสียงปืนรัวกระหน่ำไม่ต่ำกว่า 4-5 นัด จากระยะเสียงปืนผมคาดการดูมันอยู่ในระยะกระท่อมที่ใช้นอนเฝ้าสวนทุเรียนหลังบ้านผมนี่เอง ผมสะบัดผ้าห่มลุกพรวดไปเจอพ่อกับพี่ศรีพี่สะใภ้นอกชานบ้านราวกับนัดกันไว้ ผมกับพ่อคว้าปืนคนละกระบอกวิ่งลงบันไดออกจากเรือนโดยมีพี่สะใภ้ถือไฟฉายส่องตามมา ระหว่างทางก็พบกับลูกจ้างที่กระหืดกระหอบวิ่งสวนมาพอเห็นหน้าพ่อก็ระร่ำระลักบอกว่ามีมือปืน 2-3 คนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในสวนแล้วจอดซุ่มดับไฟอยู่เฉยๆพี่ชดจึงออกจากกระท่อมไปดูถูกมือปืนที่ดักซุ่มอยู่ยิงจนเสียชีวิต ผมงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเป็นพวกขโมยทุเรียนจำเป็นหรือที่ต้องขี่รถลุยเข้ามาในสวนเพื่อแจ้งการมาของตัวเอง หรือมันมีเจตนาฆ่าพี่ชายผมซึ่งเป็นไปไม่ได้เนื่องจากพี่ชายผมเป็นคนธรรมะธรรมโมไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครโอบอ้อมอารีเป็นคนดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ หลังจากพิธีงานศพเสร็จเรียบร้อยผ่านไปได้อาทิตย์กว่าข่าวก็เริ่มแพร่สะพัดหนาหูจากพี่น้องและชาวบ้านย่านเดียวกันว่าผมอาจฆ่าพี่ชายเพื่อฮุบสมบัติไว้คนเดียว เสียพี่ชายที่ผมรักและนับถือแล้วยังถูกใส่ร้ายอีกดังนั้นผมจึงสืบหาคนปล่อยข่าวนี้ให้แน่ชัดไม่ถึงเดือนก็ทราบว่าพี่สะใภ้ตัวดีของผมนี่เองคือตัวการ ยิ่งมานึกถึงวันที่พี่ชดถูกยิงซึ่งเป็นวันที่ผมต้องไปเฝ้าสวนอะไรต่อมิอะไรก็เริ่มกระจ่างชัดขึ้น ยิ่งตอนที่ผมเจอหน้าพี่สะใภ้หลังได้ยินเสียงปืนรันมีทีท่าตื่นตระหนกสอบพิรุธชัดเจนที่รู้ว่าผมไม่ได้ไปเฝ้าสวนแต่ให้พี่ชดไปแทนเพราะหล่อนเข้าใจว่าพี่ชดค้างที่วัดอย่างที่เคยทำอยู่เป็นประจำผมยอมเสียเงินเสียเวลาและอีกไม่ถึงเดือนก็แน่ใจว่าการตายของพี่ชดนั้นเกี่ยวข้องกับอะไร พวกมือปืนนั้นมาจากจังหวัดจันทบุรี โดยมีพี่สะใภ้ผมเป็นผู้จ้างวานให้มาฆ่าผม ไม่ใช่พี่ชด สาเหตุก็คือสมบัติทำได้เจ็บแสบบีบช้ำน้ำใจนัก ผมเหลืออดด้วยแรงแค้นแรงอาฆาต ผมจึงหาทางจัดการพี่สะใภ้ตัวดีทันควัน ผมไปติดต่อมือปืนโดยทำทีว่าให้เข้าปล้นบ้านผม และขณะเข้าปล้นนั้นต้องฆ่าพี่สะใภ้ผมด้วย แล้วตกลงกันว่าไม่ให้ทำร้ายคนในบ้าน ตลอดจนผู้ที่ไม่ได้ต่อสู้และขัดขวาง พอถึงวันนัดประมาณ 3 ทุ่มกว่า ผมนั่งคุยอยู่กับพ่อที่ชานบ้าน ส่วนพี่สะใภ้อยู่ในห้อง โจร3คนบุกเข้ามาจี้ผมกับพ่อและพี่สะใภ้ให้มาอยู่กลางบ้าน จังหวะที่โจรจะหันไปยิงพี่สะใภ้พ่อผมกลับกระโดดเข้าแย่งปืนในมือโจร พอได้ปืนพ่อก็หันปากกระบอกเข้าใส่โจรหมายลั่นไก ผมตะโกนลั่น พ่อยากระสุนปืนในมือพ่อยังไม่ทันลั่น แต่กระสุนปืนในมือโจรอีกคนลั่นเข้าเต็มแผงอกพ่อจนกระเด็นล้มฟุบ ผมเข้าไปประคองร่างพ่อปากตะเบงเสียงรั่น กูบอกให้มึงฆ่าอีสีคนเดียวไง ผมเลือดขึ้นหน้า ผมคว้าปืนจากมือพ่อเหนี่ยวไกใส่สามโจรกระเด็นตกบ้านไปคนละทิศละทางกลิ่นคราวเลือดคะคลุ้ง พวกคนงานเริ่มโผล่หน้ามาทีละคนสองคน ผมบอกให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน โดยบอกว่าโจรเข้าปล้นและเกิดการยิงต่อสู้กัน แต่ผมกลับพลาดอย่างหนัก เมื่อกระสุนที่โจรยิงใส่พี่สะใภ้กลับไม่ถูกจุดสำคัญหล่อนจึงได้ยินคำพูดและพฤติกรรมของผมทั้งหมดในวันเกิดเหตุ จนหล่อนสามารถให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างถูกต้อง ผมจึงถูกข้อหาจ้างวานฆ่าคนในครอบครัว ทั้งพี่ชายพ่อและพี่สะใภ้ตลอดจนฆ่าปิดปากโจรทั้งสาม พยานหลักฐานชัดเจน ส่วนพยานหลักฐานที่จะช่วยผมนั้นไม่มี ส่วนด้านญาติพี่น้องต่างมั่นใจว่าผมต้องการฆ่าทุกคน เพื่อฮุบสมบัติไว้เพียงผู้เดียว จึงกลายเป็นพยานประกอบคดีโจทก์ไป และเป็นเจ้าทุกข์ก็คือพี่สะใภ้ตัวแสบของผมนั่นเองทำให้ศาลเชื่อถือและพิพากษาประหารชีวิตผม ยิ่งนานไปหัวใจยิ่งคล้ายกับใครหลายๆคนในแดนประหาร ถ้าพ่อไม่สร้างพันธะฉันชู้สาวกับลูกสะใภ้มีหรือที่พ่อจะกล้าเสี่ยงชีวิตเข้าแย่งปืนด้วยความโกรธแค้น น้ำตาแห่งความคับแค้นอาลัยพ่อและพี่ จนบัดนี้เนืองนองอยู่ท้นอก ประหารเสียได้ก็ดี ตราบที่ยังหายใจมีชีวิต สิทธิ์อันควรกำจัดหนามตำอกสิ้นโอกาสเช่นนี้ อยู่ในอดีตกัดกร่อนหัวใจทุกระทม จนน่าเวทนาตัวเองที่สุด หรือท่านว่าหล่อนบุการีควรแก่การให้อภัยอโหสิ ทั้งๆที่บนกองเงินกองทองนั่นมาจากหยาดเหงื่อของพ่อแม่พี่และผม ส่วนหล่อนมีอันใดมา ใครคือผู้ก่อ ใครคือผู้สร้าง สมบัติกลายเป็นวิบัติหรือว่าคน แล้วใครล่ะคือคนเช่นนั้น ทุกวันนี้ผมเหลือเพียงทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษจากพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระประมุขของชาติเท่านั้น ที่เป็นความหวังสุดท้ายก่อนจะถึงคิวประหาร ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องไม้หน้าสามของเราด้วยนะครับ เพราะหนึ่งการติดตามของท่านคือหนึ่งล้านกำลังใจของเรา พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ